ต้องเก็บไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานต่อ รับรางวัลนะคะ บัตรที่ได้ไปอย่าทำหายนะคะ
ยอปลัน เออชื่อเล่นปุ้น
จัดคริสต์มาสให้กับเด็กๆนะคะเพื่อน
เออ
พูดอะไรไหม
แล้วก็ขอขอเบอร์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
แปด
ไลฟ์สดใน YouTube
เจ็ดเจ็ด เก้าสอง
พูดอะไรหน่อยไหมคะ
เก้าสอง
วันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้นะคะ เรามาที่คริสตจักรดาวประจำรุ่งนะคะ เรามาเอ่อทำแจกของขวัญวันคริสต์มาสให้กับเด็ก ๆนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงลงทะเบียนนะคะ
ยังยังไม่ได้เขียนเลย
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
อ่ะต่อไปมาอีกแถวหนึ่งได้เลยค่ะแยกออกมาได้เลยค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วย
สวัสดีนะคะเพื่อนตอนนี้อยู่ที่ บี เจ Resort นะคะเพื่อนๆอยู่ที่คริสตรงนี้นะคะ
ไปเลยนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
มาจัดงานคริสต์มาสให้กับเด็กๆนะคะเพื่อนๆกำลังลงทะเบียนนะคะ
ใครยังไม่ล้างมือนะเยียวล้างมือนะคะ
จุดคัดกรองเรียบร้อย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
กำลังลงทะเบียนนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ประแสนะคะเพื่อนๆ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อยู่กองบินทุ่งควายกินนะคะเพื่อนอยู่ที่ บี เจ Resort นะคะ
วันนี้ใครเป็นคนเชิญมาคะ
ใครอยู่ใกล้แถวนี้ช่วยแชร์ด้วยนะคะ
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
นี่นะคะที่จัดงาน
อันนี้ของ โอเค กันซ้อนกันนะดู เชิญค่ะน้องขา เดี๋ยวล้างมือด้วยนะ
อ๋อแล้วอันนี้
อันนี้ของของคนนี้
อ๋อ
อันนี้ของของหนู
ไปค่ะไปค่ะ น้องคะเชิญด้านนี้เลยค่ะน้องคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ลงที่ต้องใช้แบบแบบนี้ไปทางนู้นเดี๋ยวเราต้องเปิดร้าน
แบบน่ากลัวมันจะไป
เอาไปกัน เอาไปกันที่เรา
แล้วหน้าตาน่ากลัวด้วย
ไว้ใส่แบบนี้ละ เดี๋ยวงานมันจะเริ่ม จะใส่ชุดเลยไหม
ไม่ใส่
ใส่ชุดเลย
มันจะเริ่มเมื่อไหร่
ไม่เอาเดี๋ยวเขาอย่า ไม่รู้
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
จะไปเลย จะพวกเรา
ใกล้ย้ายแล้ว
ย้ายอะไร
ย้าย
เรากว่า
นักกีฬาผอมลงนะ
ใช่ช่วงนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นในความใจสูงตัว ตอนนี้ผมก็พ่อ ตอนนี้ชอบบาสตอนนี้ ชอบบาส ที่ดีมากเลย